ช่วงสนทนา
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
คุณผู้ชมคะช่วงทอล์คของเราในวันนี้ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินนะคะ เรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ 5 ขวบเท่านั้น เขาเนี่ยปั่นจักรยานเพื่อรักษาโรคหอบหืดนะคะ แต่เรื่องราวไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เวลาเขาปั่นนะคะ ถ้าเห็นที่จักรยานเนี่ยจะมีกล่องยาน้อยๆ ติดอยู่ด้วย เพราะว่าน้องเขานะคะมีจิตที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น เวลาปั่นไปเจอใครที่ไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการให้ความช่วยเหลือนะคะ จนได้ฉายาว่าเจ้าหมอน้อยจิตอาสาค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณแม่แล้วก็ตัวน้องเขานะคะว่าเป็นมายังไงถึงได้ทำแบบนี้นะคะงั้นขอเชิญพบกับคุณแม่นะคะ คุณการณชาสุนทรวัฒน์ค่ะ และน้องอิ่มณัฐวัฒน์สุนทรวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคุณแม่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครเป็นฮีโร่ยกมือขึ้น
นี่โอ้เป็นฮีโร่สิเพราะว่าปั่นจักรยานไปมีกล่องยาติดไปด้วยนะคะอาจต้องถามคุณแม่ก่อนละกันว่า
แน่ สุดยอด นี่
เดิมคือโรคหอบหืดคือน้องเขามีมาตั้งแต่กำเนิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดิมเลยคุณแม่ครรภ์เป็นพิษก่อนนะคะ น้องหยิมเนี่ยคลอดก่อนกำหนดแล้วคุณ
อ๋อ
อืม
แม่มีภาวะครรภ์เป็นพิษรุนแรงณวันนั้นที่เริ่มมีอาการเนี่ยเขาก็ต้องทำการคลอดโดยด่วนเลย
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยอาการหายใจไม่ได้แล้วว่ารู้สึกอึดอัด
ครับ อืม
แล้วน้องเนี่ยคุณพ่อเป็นพยาบาลค่ะ คุณพ่อเอาเครื่องช่วยฟังอะค่ะมาฟังท้องปรากฏว่า หัวใจน้องเต้นผิดจังหวะละ
อืม
ก็เลยเก็บกระเป๋าไปโรงพยาบาลกัน
ค่ะ
พอตรวจผลแลบอะไรต่างๆ คุณหมอบอกว่าเข้าข่ายครรภ์เป็นพิษรุนแรง
อืม
ยังไงก็ต้องคลอดวันนี้
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นจะเกิดภาวะอันตราย แล้วตอนนั้นเราก็ไม่ทราบ ได้ข่าวจากน้องสาวว่าในภาวะที่ตอนนั้นอะคุณหมอบอกว่าถ้าต้องช่วยเหลือชีวิต ก็คงต้องเลือกคนที่มีชีวิต
คน
เลือกอีก
ก่อน
คนใดคนหนึ่งใช่ไหม
ชีวิต
ค่ะเพราะว่ามีความเสี่ยงทั้งคุณแม่และลูก
ฮะอืม ครับ
แต่ณตอนนั้นเนี่ยต้องมาช่วยคุณแม่ก่อนอะไรเงี้ย เรารู้เราก็น้ำตาไหลเลย
เนาะถามคุณแม่หน่อยว่า ครรภ์เป็นพิษนี่มันเป็นยังไงเหรอครับ
มันหาสาเหตุไม่ได้นะคะ คือ ครรภ์เป็นพิษเนี่ยมันไม่รู้สาเหตุมาจากอะไร
ค่ะ
แต่ณตอนนั้นเนี่ยความดันคุณแม่ขึ้น
อืม
200
โอ
โอ้โห้
สูงสุด 210
200
อันนั้นกี่เดือนครับ
อีก 5 วัน 8 เดือนแล้วค่ะจะครบ 8 เดือน
คือเพิ่งมาเป็นตอนนั้นในช่วง
ครบ8 เดือน
ใช่เป็นณวันนั้นเลยค่ะ
ระหว่างนั้น ณวันนั้นเลย
ค่ะ น้องยังไม่ถึงกำหนดคลอดก็คือ 9 เดือน แต่นี่
ใช่มันต้องเดือนหนึ่งล่วงหน้านั่นเยอะมากเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วน้องก็คือคุณแม่เนี่ย อาการไม่มีอาการเลย <laughs> ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะแล้วพอปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเพิ่งทราบว่าครรภ์เป็นพิษ
อือฮึ
ตรวจ ไข่ขาวตรวจปัสสาวะตรวจอะไรเนี่ยค่าเกินหมดทุกตัวเลย
โอ้ยยา
คุณหมอบอกว่ากลัวเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าที่ตาแตกอะค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วความรู้สึกตอนที่ครรภ์เป็นพิษนี่มันยังไงคะอึดอัดปวดหัวผะอืดผะอม
มันอึดอัดใช่ค่ะ อาการของน้องคือหายใจไม่ได้เลย คือจะตะแคงข้างไหนจะนอนยังไงก็ไม่หาย แล้วก็ภาวะคือ เขาเรียกว่าคอนแทคน้องเขาจะแบบ เกร็งที่หน้าท้องเหมือนคนจะคลอดลูกแต่ว่ายังไม่ถึงกำหนดคลอดอะค่ะแต่มีอาการ
อืม
อืม
เกร็งตลอดเวลา
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ยังไงก็เหมือนถ้าไม่เอาออกเป็นพิษคืออาจจะเหมือนแม่นาคประมาณนั้นนะคะคืออย่างนั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เลย
ฮะโอ
เหมือนน้องอาจจะ
ค่ะ
้
เสียชีวิตในท้องใช่
ใช่ค่ะการเป็น
อือฮึอือฮึ
ไหมคะ
พิษก็ต้องเอาออกณวันนั้น
ก็เลยตัดสินใจที่เอาออก
ค่ะ
ณเดี๋ยวนั้น
จำเป็น ค่ะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงฮะ
น้องเนี่ยหยุดหายใจตอนออกมาน้องไม่หายใจเลย
โอ้ย
อืม
ร้องแวะเดียวเท่าที่คุณพ่อเคยเล่านะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ใส่ท่อเหมือนกันเพราะว่าหายใจ
ครับ อ่าฮะสลบเหมือนกัน
หายใจไม่ได
ไม่ได้เหมือน
ค
้
กัน
รับ
คือตอนนั้นก็ต้องเลือกช่วยชีวิตเราไม่รู้สึกตัวว่าลูกเป็นยังไงบ้างแต่พอคลอดออกมาแล้วเขาหายใจเขาร้องแวกเดียวทีเดียวเองค่ะ
อืม
แล้วก็เข็นแต่คุณหมอเนี่ยเตรียมตัวเขาเรียกว่าเตรียมห้อง ICU เด็กเขารู้แล้วว่าแม่ได้รับยากันชักได้รับยาช่วยเหลือต่างๆ
อืม
อืม
ภาวะตกถึงลูกลูกจะต้องหยุดหายใจ
ครับ
ค่ะ
อาการนี้เขาก็คือประเมินมาแล้วค่ะว่าต้องเป็นอย่างลักษณะนั้น้ใช่
ค่ะ อย่างนี
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็น้องก็ใส่ท่อตอนแรกเกิดเลยเพราะว่าไม่หายใจ
อื
แล้วก็ภาวะคืออยู่ในห้องติดเชื้อในกระแสเลือด
ม ครับ
ตางๆค่ะเพราะว่ามันเขาสำลักน้ำค่ำแล้วก็มีเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยแย่เหมือนกันตอนนั้น
อืม่ ค่ะโอ้โฮ
โอ้นะ
โอกาสรอด
เราใจสลายเลยตอนนั้น
คุณหมอบอกว่า 20% จริง
อ
อย่างนั้นืเลยใช่ไหมครับแล้ว
ม
ๆใช่
อยู่ในICU นานแค่ไหนฮะ
21 วันค่ะ
แต่คุณแม่โอเคแล้วในตอนนั้น
โอเคคุณแม่
แต่น้องอยู่ในไอซียู21วัน
กว่าจะเห็นเขา3 วัน
โอ้โห
ติดแบบติดเครื่องคือมันมีเครื่องมือต่างๆเครื่องความดันอะไรคุณแม่ก็ยังอยู่ในอาการน่ะ
ครับผม คือติดอยู่ในตัวแม่เนี่ยหมดเลย
ใช่ อยากจะเอาออกคือพอวันที่3ได้ปลดต่างๆแล้ว
ค่ะ
ครับวิ่งไปหาเลยไหมฮะ
อยาก ไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าความดันยังสูงอยู่
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีพยาบาลค่ะเขาก็เอาเราขึ้น นั่งรถเข็นไปมีคนดูแลไป
ค่ะ ค่ะ
กำลังใจมากมายอยากเห็นหน้าลูก
อือฮึ
ค่ะ
ปรากฏว่าเห็นเกือบแทบช็อกอะน้ำตาไหลเพราะว่า
เป็นยังไงคะเขา
เครื่องช่วยหายใจเครื่องช่วยเหลือจะมีที่ปาก
ค่ะ
แล้วก็มีที่สะดือ
ค่ะ
อืม
มีเจาะเลือด
โอ้ย
ต่างๆนานาเหมือนเต็มตัวค่ะน้ำตาเราไหล
เต็มตัวเลย
ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะฮะอือ
ว่าทำไมอาการแบบนั้นใช่เพราะเราเห็นกับคนไข้ที่สูงวัยแต่ว่าไม่เคยเห็นกับเด็ก
ค่ะ ทีนี้ถามเรื่องจักรยานก็คือ การที่น้องปั่นจักรยานแล้วก็มีส่วนร่วมกับองค์กรต่างๆนี่ก็คือแสดงว่าตั้งแต่4ขวบใช่ไหมคะปัจจุบันก็คือปีครึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆได้แรงบันดาลใจจากพี่เปาเขาไปเห็นใน
พี่เปา
YouTube
ค่ะ
เขาก็จะเป็นนักปั่นจักรยานหมายเลขหนึ่งที่มีกล่องยาติดบนจักรยาน
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าขอคุณพ่อว่าแบบนั้นนะอยากได้แบบนั้น
อ๋อเหรอฮะมี
เมื่อก่อนเป็นกระเป๋ายาค่ะแต่อยากได้แบบถ้าใครเห็นในเดี๋ยวจะมีรูปในรถจักรยานเขาคันเล็กๆอะค่ะ
อืม อือฮึ
จะมีกระเป๋ายาขนาบข้างสองข้างเลยค่ะ
อ
ก็จะมีทุกอืย่างมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นทุกอย่างมียาพ่นของเขาที่เคยพ่น
ม
อ่า
อยู่
อ
ฮะ
แล้วก็พวกอุปกรณ์ทำแผลต่างๆพันแผลที่ดามมือดามนิ้วมีหมด
า
แล้วเคยได้ทำจริงๆเคยเจอสถานการณ์จริงๆไหมฮะ
ทำค่ะ เคย
เหรอฮะ
ค่ะใจบ้างค่ะ
ครั้งแรกเลยอะค่ะครั้งแรกน้องไปปั่นเนี่ยมีที่ตอนแรกเลยมีแค่พลาสเตอร์ยาคือรถจักรยานชนกันที่สวนรถไฟจำนวนมาก
อืม
มันเป็นเหตุที่ว่าน้องบอกว่าทำไมคุณพ่อไม่เอากระเป๋ายามาอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราเลยก็ต้องเอามาคือเขาเหมือนกับ เล็กๆเราก็สอนหรือต้องเป็นนิสัยเลยว่าไปปั่นจักรยานคือติดกระเป๋ายาไว้ด้วยแล้วล่าสุดคือไปพุทธมณฑลเจอคนปั่นจักรยานบนสะพานเนี่ยชนกัน
ชนกันนะ
คือเขาจะเห็นคนล้มแล้วเข่าแตกหัวแตกคุณพ่อก็คือคุณพ่อก็คงจะทำแผลใหญ่ๆน้องก็จะทำแผลเล็กๆอะค่ะก็คือช่วยกันแล้วหลังจากนั้น
ครับ
อ๋อ
มาไปกับคุณแม่ที่สวนรถไฟมีงานปั่นนะคะเขาเชิญไปงานปั่นแล้วปรากฏว่านักวิ่งมาราธอนน่ะเขาหอบ ตัวใหญ่มากค่ะเป็นพันตำรวจโทดันหอบแล้วเขาไม่ทราบว่าเขาเป็นหอบค่ะคือเหมือนกับคนที่ข้างเคียงบอกว่าเมื่อคืนนอนดึกอะไรเงี้ยแล้วมาวิ่งน้องเห็นคนแรกเลยอะแล้ววันนั้นมีตัวยาพ่นที่
พอดี
พอดี
พอดีโชคดีมากที่ พวกกระเป๋ายาต่างๆอาจจะไม่ได้พกมาแต่น้องเนี่ยคือคุณแม่ติดไว้อยู่แล้ว
ติดมาด้วย
เพราะเหมือนกับป้องกันเขาเลยได้ใช้ยาของเขาไปเลยค่ะช่วยเหลือเบื้องต้นไปส่งโรงพยาบาล
โอ้โห
นี่เขาประทับใจมากเลยที่ได้ช่วยคนอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
โอ้ยเก่งมากเลย
หนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
คุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอ
โอ้โหตอบเร็วมาก
หัวใจช่วยปั๊มหน่อยช่วยปั๊มหน่อย
ปั๊มได้ไหมขึ้นเลยขึ้นเลย
ในปั๊มนี่ปั๊ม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 ยังไง
ปั๊มยังไง ปั๊มยังไง
จับมือ
เดี๋ยวหามานี้หามานี้
เอาเลยเอาเลยลูกทำจริงๆ
ตรงไหน อุ้ย
เจ็บไหมคะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแรงเยอะมากเลย
ค่ะเจ็บเจ็บจนเอาใหม่สิครับ
โว้
หนึ่งไหนขอดูอีกทีค่ะหนึ่งสองสาม
ไหนตรงไหน ไหนตรงไหนตรงไหนบ้างไหนอธิบายด้วยอธิบายตรงไหนตรงไหนคือลิ้นปี่ไหนคือลิ้นปี่
ตรงไหนครับหัวใจ ชี้สิครับตรงกลางใช่ไหมครับ
ตรงนี้ใช่ไหมลูก
เขาจะรู้ตำแหน่ง
เอากด1 2 3
เจ็บค่ะเจ็บ
นี่
โอ้โห
ใช่เพราะมันต้องกดตรงนั้นเก่ง
ขอบคุ ณ
เก่งมากเลย
เขาปั๊มเครื่องเนี่ยผ่านมาตรฐานเลยไฟขึ้นเลยเพราะแรงเจ็บไหมคะพี่
เจ็บครับเอ้าไม่ได้โกหกเลยเมื่อกี้
เจ็บ
ค่ะ
กดลงไปนี่ซี่โครงยุบเลยนะ
ขุบลงใช่มันต้องอย่างนี้นะเวลาปั๊มหัวใจมันต้องปั๊มให้ลง
ต้องอย่างนี้
ไม่แล้ว
ไปแบบลึก
คือแกมาถึงเสร็จปุ๊บแกรู้จุดแล้วแกก็กดเลยอ่ะกึกกึกกึกอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาจะ อธิบายไม่ถูกแต่รู้จุดว่าตรงไหนแล้วทำมือมาพร้อมเลย
อ๋อ ฮะ
อันนี้คุณพ่อด้วยความที่เมื่อกี้คุยกันแล้วบอกคุณพ่อเป็น
เก่งจังเลย
พยาบาล
พยาบาลก็เลยสอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คงจะซึมซับมาจากที่อยู่ที่บ้านค่ะทำแผลแล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยค่ะเลยเป็นเรื่องเลยว่าทำได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะโอ้เก่งจังเลยอยากเป็นคุณหมอใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่จะให้เป็นคุณหมอไหม
ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้เป็นนะคะความใฝ่ฝันทำไมหนูถึงอยากช่วยคนลูกครั้งแรกเลยอ่ะเพราะอะไรลูก
ค่ะ
อิมปี้ไปเห็นแล้วอิมปี้ทำไมมีความรู้สึกยังไงเล่า
เพราะอะไรลูกเพราะอะไร หนูต้องพูดหน่อยลูก
ความรู้สึกให้ฟังหน่อย
คนดูทางบ้านเขาอยากรู้จักหนูมากๆเลยอ่ะเขาจะได้
ครั้งแรกเลยอ่ะ อิมปี้เพราะอะไรถึงไปช่วยเขา
ทำไมถึงไปช่วยเขาลูก
ไม่สงสารเขา เขาเป็นแผล
โตขึ้น
โตขึ้นอยากเป็นคุณหมอครับ
อ้าวโ
อ๋
จะมีอย่างนี้ค่ะ
ห นะ
อ
สงสาร
ครับ
แม่จะบอกว่าอย่างหนึ่งเลยอ่ะเขาป่วยเพราะความที่ไปโรงพยาบาลบ่อยๆได้รับอาจจะน้ำเกลือแทงเข็มอะไรอย่างเงี้ยมันเจ็บมันเป็นความทรมานแล้วบ่อยมากเดือนหนึ่งเข้า2
ค่ะ ค่ะ
ครั้ง
โอ
ห้นักนะ
ปัจจุบันนี้ยังเข้าอยู่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะตั้งแต่ออกกำลังกายมาไม่
ไม่แล้ว
โอ้โหเยี่ยมเลย
อาการหอบตั้งแต่ตามลำดับขั้นที่เราหาหมอเนี่ยหมอลดยาทุกอย่างจนปัจจุบันนี้ไม่มียาพ่นสำหรับหอบเลย
อ
ครับ
เมื่อก่อืนถังออกซิเจนก็ต้องมีอะไรก็ต้องมี
ม
โอ้โหขนาด
เพราะว่าน้อง
ต้องมีครบ
นั้นเลย
มีครบค่ะ
ก็ตั้งแต่4 ขวบนะฮะ ตั้งแต่ปั่นจักรยานกันมาอันนี้ก็
อืม
ห้
5 และ1 ปีเต็มนะฮะ
หายเลย คือยังมีอาการนิดๆหน่อยๆสำหรับหายใจยังมีนิดไม่มากอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอไปคือเขาไปเห็นคนที่โรงพยาบาลแล้วเขาเจ็บเองอะเขารู้สึกว่าถ้าเขาได้ช่วยคนอะเขาทำไม่เจ็บ
มันจะดี
เขาทำแผลก็บอกว่าเขาทำไม่เจ็บคุณหมอทำเจ็บเพราะเขาโดนมาสารพัดก็บอกว่าถ้าเขาทำเองอะดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม เขาจะทำให้เจ็บโอ้
ใช่ก็จะ
โอ้น่ารัก
เก่ง
เป็น
จัง
มากเลย
ตอบเราแบบนี้ว่าให้อิม
เลยอ่ะ
ค่ะ
ปี้ทำดีกว่าให้อิมปี้ช่วยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ดีจังเลยอ่ะคือผมว่าทุกวันนี้ เด็กๆกำลังขาดสิ่งนี้อยู่นะ
ใช
ค่ะ
่
คือเขามัวแต่มุ่งเรียนมุ่งเรียนเอาตัวเองให้ดีเอาให้ตัวเองให้รอดเนี่ยแต่ว่านี่อย่างเงี้ยผมว่าถ้ามีลูกผมอยากให้ลูกเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ คือด้วยความที่บางคนอาจจะแบบอยากเป็นหมอด้วยอุ๊ยเป็นอาชีพที่รายได้สูงเป็นอาชีพที่เหมือนทำแล้วคนจะนับหน้าถือตาแต่ที่จริงแล้วแก่นมันเลยก็คืออยากช่วยคน
ครับ น่าช่วยเหลือผู้อื่นระวังนะลูกนะ
ใช่ไหมคะมันคือหัวใจเลยแต่เห็นว่า
ขึ้นมาครับ
คนเก่งได้รับรางวัลเพียบเลยใช่ไหมครับ
ไหนรางวัลอะไรบ้างไหนขึ้นมาบอกหน่อยสิ
รางวัลอะไรบ้างไหนพี่หวานอยากรู้จังเลย
บอกได้ไหม
ไห
จำไม่ได้แล้ว
นบอกน้องแอนดี้หน่อยสิ
อุ้ยน้องแอนดี้ตั้ง4 ขวบแล้วได้นะ
รางวัลเด็กดับไฟได้ไหมครับ
ฮะ
รางวัลมีอะไรบ้าง
อิมไปได้รางวัลอะไรบ้าง
รางวัลอะไรบ้างลูก
รางวัลเด็กดับไฟ
รางวัลเด็กดับไฟ
เด็กดับไฟหนึ่งและ
รางวัลBoy of the Year ค่ะ
Boy of the Year
Boy of the
ของสมาคม
โอ้
Year
สุขภาพแห่งประเทศไทยค่ะ
โห นี่และ
อ๋อ
ของปีที่แล้ว
มีอีกไหมฮะ
เหรอคะ
มีของขอนแก่นนะคะเป็นกู้ภัยค่ะเป็นรางวัลเด็กดีเด่นกู้ภัย
โห
แล้วก็มีฟาร่าคือเป็นสื่อจิตวิญญาณของมนุษย์ได้ดีคือว่าเมืองนอกค่ะที่สิงคโปร์เห็นว่า เห็นคลิปน้องที่เป็นคลิ
ค่ะ
ครับครับ
ช่วย
ปน้องที่เป็นร้องไห้ค่ะอยากไปส่งการบ้านสมเด็จพระเทพค่ะคลิปนั้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าน้องสามารถสื่อให้คนหลายๆคนเห็นว่าอยากจะทำสิ่งนี้แล้ว
อืม
มันเข้าไปถึงจิตใจของหลายๆคนเขาก็เลยมอบรางวัลให้ค่ะ
ค่ะนี่หลายคนอาจจะสงสัยว่า FARA คืออะไรนี่นะคะก็คือ
สมาคมกู้
FARA เป็น Fire and Rescue Association เป็นสมาคมที่
เป็นสมาคมกู้ภัยกู้ชีวิตค่ะ
กู้ภัยกู้ชีวิตว้าว
ที่น้องได้ไปเรียนดับเพลิงแล้วก็คือเหมือนกับไม่ว่าจะโรยตัวปีนป่ายอะไรต่างๆเกี่ยวกับการกู้ภัยน้องทำได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
นี่มีจิตอาสาตัวน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างลูกคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
กี่คนแล้ว ในบ้านเรา
เท่าที่คุณแม่ไปเจอ
ส่วนใหญ่จะอายุมากประมาณ10 กว่าค่ะที่ไปเรียนกับน้องน้องจะเล็กที่สุด
ก็แปลว่า4 ขวบนี่คือ5 ขวบนี่คือเล็กสุดแล้ว
อืม
ยังไม่มีเขาไม่จริงๆเขาไม่สอนนะคะ
นะใช่ไหมเด็กอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาน่าจะสอน ใช่ค่ะตั้งแต่ฟาร่าเนี่ยจะให้ตั้งแต่10 ขวบขึ้นไปค่ะ
ครับ
อืม
จะไม่รับเด็กเล็กเลย
เป็นเพราะอาจจะกลัวว่าสมาธิไม่ได้อะไรไม่ได้แต่
ความปลอดภัยด้วยค่ะค่ะ
ความปลอดภัยแต่น้องอุ๊ยโชว์พุง
นั่นน่ะ
แต่ว่าน้องถือว่าก็
นั่น น้องก็ได้รับโอกาสพิเศษค่ะจากที่น้องได้ทำความดีเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะค่ะโอ้โหเยี่ยมเลยแล้วตอนนี้คุณแม่สนับสนุนอะไรเขาบ้างคะนอกเหนือจากเรื่องโอเคมีปั่นจักรยานแหละแล้วก็การไปเรียนสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็คือการปั่นจักรยานเนี่ยเราก็ให้เขาทำเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ถ้าอย่างมีงานต่างๆเนี่ยน้องเขาจะเข้าไปช่วยเหลืองานปั่นจักรยานอย่างที่พี่หนังน้องหนังไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นงานพวกวิ่งมาราธอนงานที่ได้รับเชิญเราก็จะมีไป อย่างบางทีมีงานกู้ภัยบางทีถ้าไม่อันตรายมากนักแม่ก็จะให้เขาไปช่วย
อืม
เหรอฮะ
อื
ค่ะ อาจจะแอมมีค่ะ
เคยมีไหม อย่างเช่น
แจกแอมโมเนียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น
อ๋อ โอเค
ครับ
เอาไปนี่
ไม่ได้นางแป๊บนึงครับก็จะมีเป็นแบบงานที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรอะตอนนั้นจริงๆนะคะพวกที่มีชุมนุมเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าแบ่งฝ่ายไหนแต่เราก็เข้าไปช่วยคน
ค่ะ
นะ
ที่เป็นจริงๆคนบางคนก็มีบาดแผลจากการที่เดินเยอะๆแล้วก็เป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
มานั่งด้วยกันไหม
ครับผม
น้องจะแจกแอมโมเนีย อย่างนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูกันเสร็จแล้วครับ
ซึ่งคุณแม่เองเอาพูดกันตรงๆก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้
2 นาทีอีก 1นาที อีก1นาที
เหมือนกับสอนให้น้องเขาเป็นอย่างนี้น้องเขาเป็นเองเพราะจากการที่ไปเห็นไอดอลของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ เหตุการณ์ต่างๆด้วย
ใช่
นะครับใช่
นะคะ
พอได้เป็นแล้วเราก็สนับสนุนเขาให้
ค่ะ
ดีจังเลยดีจังเลยนะครับ
งั้นอยากให้สุดท้ายให้คุณแม่ฝากแทนน้องเพราะหนุ่มหล่อคนนี้อาจจะแบบขี้เขินนิดนึงเขินแต่เมื่อกี้คุยกันหลังม่านนี่คุยกันไฟแลบเลยนะคะแต่พอออก
ขี้เขินเนาะ
ค่ะ
กล้องอาจจะเขินหน่อยนะคะงั้นให้อาจจะช่วยฝากนี่หนูพูดได้ไหมครับชวนคนมาปั่นจักรยานแล้วเพื่อสุขภาพ
ปี
แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น
พูดได้ไหมลูก พูดได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เข
ไม่ได้
พูดให้คุณแม่
ิ
อ่ะ
พูดก็ได้
น
ไม่เป็นไร
ค่ะว่า
ค่ะ
ดูแลเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นเด็กที่มีจิตอาสาขนาดนี้ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วบางคนอาจจะมีปัญหาแบบน้องอะค่ะ แล้วก็ไม่เราคิดว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่า ใครอาจจะผ่านเรื่องเลวร้ายมาแบบนี้บ้างแต่จริงๆส่วนหนึ่งเราก็เห็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนเป็นโอกาสก็ได้อย่างน้องเจ็บป่วยจริงแต่น้องคิดว่าสามารถออกไปช่วยคนอื่นได้
อือฮึ
มันก็เป็นอะไรที่น้องทำได้เรารู้สึกว่า สิ่งตรงนี้แม่ว่ามันเป็นความดีค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็หายจากอาการของโรคต่างๆคิดว่า
อืม
เป็นความดีอีกส่วนหนึ่งถึงเขาจะเป็นเจ็บป่วยเป็นโรคหอบอาการของโรคที่เขาเป็นอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขา
อือฮึ อืม
แต่เขาสามารถทำได้เหมือนคนอื่นเขาค่ะอยากจะฝากไว้แล้วการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรคิดว่าเอาชนะกับมันได้ค่ะ
ค่ะโอ้โหเยี่ยมมากเลย
ค่ะ
โอ้นี่พลังก็เยอะมากเลยอ่ะ
ก็ พลังแกเยอะมากเยี่ยมเลย
นี่เขาบีบ
เดี๋ยวให้
มี
ผมนี่
สอนพี่แอนดี้นะลูกเอาหมดเลยนะปั๊มหัวใจ
กล้ามแขนกล้ามขา
โอ้โห
กู้ภัยนะครับอ่ะ
เขาออกกำลังกายจนเขามีกล้ามเนื้อแบบแข็งแรงกว่าเด็กอื่น
และ ทานอาหารนี่คือ
เยอะมากค่ะทานข้าว เท่าคุณแม่ทาน2 จานนะคะ
เหรอฮะ
ทานเก่งพอออกกำลังกายเหนื่อยแล้วก็ทานอย่าง
อืม
ทานผักเยอะไหม
นี้ค่ะ ทานผักเยอะ
โอ้
แต่
อืม
ดีเลย
จะเลือกเป็นผักกาดหรือผักอะไรที่ทานเมื่อก่อนทานผักบวบผัดบวบอะค่ะทานเก่งมาก
ย่อยง่าย
จริงเหรอนี่โอ้โหเชื่อไหม
อื ม
กิน
ผัดบวบนี่กว่าผมจะมาทานเป็นเนี่ยตอน10 อัพนะ
โอ้ได้ทานผัดบวบ
ตอนเด็กๆทานได้เลยโอ้เก่งจัง
ทานขนมโบราณโบราณพวกข้าวต้มมัด
เห
ค่ะ
อะไร
รอจริงเหรอโอ้โหเก่งมากเลย
จะไม่ค่อยทานตอนไม่ให้ทานขนมกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากดีมาก
อืมดีค่ะดีมากยังไงก็คุณผู้ชมที่เห็นนะคะทั้งคุณแม่แล้วก็น้องอิ่มก็สามารถเอาไปใช้กับการเลี้ยงลูกก็ได้หรือว่าใครที่รู้สึกที่จริงนะผู้ใหญ่อะเป็นโรคอะไรก็ตามลองปั่นจักรยานลองออกกำลังกายดูรับรองว่าคุณก็จะสามารถมีสุขภาพที่ดีคุณได้นะคะยังไงต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณแม่นะคะคุณกา
นะ
สวัสดีครับเร็ว
รณชาสุนทรวัฒน์และ
หันมาสวัสดี
คุณลูกนะคะน้องอิ่มค่ะเด็กชายณัฐวัฒน์สุนทรวัฒน์ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
ขอบคุณมากคร บ ต้องกลับมาดูตัวเองจริงๆแล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนกับน้องอิ่ม
หรือเปล่า
นี้หรือเปล่าถ้าไม่แล้วก็ตอนนี้เราไปขยับกันเถอะดีกว่าครับ
ไปออกกำลังกายกันค่ะ
ช่วง ขยับกันเถอะ